สวัสดีครับผมในตอนนี้เราจะมาดูในส่วนของการทำหนังสือแบบ ไม่มีขอบกันดูนะครับ แบบ bleed เนี่ยนะครับจะสามารถเอา รูปกราฟิกของเราเนี่ยไปจนเต็มเพจได้เลยนะครับ เต็มหน้ากระดาษได้เลยนะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะทำแบบที่มันมีขอบใช่ไหม no bleed นะครับ เวลาเราเลือกเราก็เลือกตรงนี้นะเวลาจะอัปโหลดขึ้นไปนะ no bleed กับ bleed ตรงนี้นะครับ แต่ตอน set up เนี่ยนะครับ เรามาดูวิธีการ set up นะครับ นี่ในคู่มือของตัว Amazon เองนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเรา จะเอาแบบ bleed เนี่ยนะครับ if your book have bleed เนี่ยให้ add นะครับ 1.125 นิ้วเนี่ยเข้าไป ที่ความกว้างนะครับ แล้วก็ add 0.25 เข้าไปที่ความสูงนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ไปทำกันดู การใน InDesign เนี่ยนะครับ ทุกทีเราจะถ้าเกิดขนาด แบบกระดาษแบบ letter ใช่ไหมเราจะมี 8.5 นิ้วคูณ 11 ใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปเลยครับผม ไอความกว้างเขาบอกว่าเพิ่มเข้าไป จุด125 ใช่ไหมครับแล้วก็ เป็นจุด625 อย่างนี้เลยครับ บวกเข้าไป ความสูงนะครับให้เพิ่มเข้าไปอีกจุด25 นะครับ แล้วก็จุด25โอเคแค่นี้เองนะครับผม แล้วก็ไปดูอีกอันหนึ่งต่อนะครับ ส่วนของ margin นะครับ หรือว่าระยะปลอดภัยนะครับของ ตัว กระดาษนะครับที่ไม่เกิน 150 แผ่นเนี่ยนะครับ ด้านในจะจุด375นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่า ถ้า no bleed เนี่ยด้านนอกจะจุด25ไหมครับ ถ้าเกิด มี bleed แบบเราเนี่ยก็จะจุด375 นะครับ นั่นคือจุด375 ทุกด้านนะครับ ก็ไป ลิงก์กันเลยจบๆนะครับ จุด375 นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ create ไปนะครับผม แล้วก็ จัด มีการจัดอยู่นิดนึงนะครับถึงเรื่องการจัดหน้านิดนึงนะครับตัวหนังสือเนี่ยเราต้องจัดอยู่ในระยะขอบไปแล้วนะครับ ไม่เกินออกไปนะครับ คือเป็นระยะปลอดภัยนะครับ ก็ถ้าเป็นส่วนที่เป็นตัวข้อความหรือส่วนสำคัญเนี่ยเราจะจัดอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ แต่ส่วนที่เราต้องการให้มันเต็มเนี่ย fill background มันเต็มเนี่ยเราต้องขยายไปจนสุดเลยนะครับ เช่นตัวอย่างนะครับว่ามันเป็นรูปนะครับ เราต้องทำให้มันล้นมาประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาตัด แล้วมันยังเหลือ background อยู่นะครับ งงไหมฮะ <laughs> คือ ถ้าเกิดเราตั้งค่า bleed ปกติเนี่ยเราจะเห็นขอบ bleed มาด้วยนะครับ หรือว่าระยะตัดตกมาด้วยนะนี่เราไม่เห็นนะครับ เราเห็นแต่ระยะขอบด้านในเรา margin ที่เป็นระยะปลอดภัยนะครับ เราจะไม่รู้ว่าเขาตัดตกแถวๆไหนนะครับ ก็ เขาแนะนำ อยู่แล้วนะว่าให้เรา ทำรูปนะครับ จนถึงขอบนอกเลยนะครับ ว่าเวลาเขาตัดเนี่ย มันจะได้ไม่มีความเสี่ยงนะครับส่วนเราทำไม่ถึงเนี่ยสมมตินะ ประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัดกระดาษตรงนี้พอดี เนี่ยมันก็จะเห็นขอบขาวนิดนึงใช่ไหมครับ ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของงานพิมพ์เราเนี่ย เราก็เลยต้องเขาเลยให้เราขยายไปเต็มๆนะครับ เวลาเขาตัดเนี่ย มันจะได้ไม่เหลือขอบขาวๆนะครับผม โอเคนะครับยังไงก็ลองทำดูถ้ามีปัญหาก็ ถามมาได้ครับผม ส่วนปกไม่เกี่ยวนะครับ ปกก็ทำของปกต่างหากเหมือนปกติเลยนะครับทำแต่ด้านในที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับ